โย่สวัสดีนะครับ กลับกันมาอยู่ที่ Summoner War อีกแล้ว วันนี้ผมจะทำอะไรใช่ปะนั่นสิจะทำอะไรวะ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องของเราใช่ปะเดี๋ยวผมให้ดู คือช่องที่ผมไลฟ์สดด้วย แต่ว่าการที่ผมไลฟ์สดช่วงนี้มันให้ผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยอดวิวก็น้อยลงเรื่อยๆนะ ผมเลยว่าจะลองทำอะไรหน่อย เพื่อเป็นการพัฒนาช่อง Summoner War ของเรานะ ไม่เสต้องพูดว่าการพัฒนาการ live stream ของเราแล้วมั้ง อ่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือแผงควบคุมระบบของผมนะฮะ ใช่ มันคือแผงควบคุมระบบ อ่ะ ทีนี้ผมจะกดบางอย่างเข้าไปนะ ซึ่งพอผมกดบางอย่างเข้าไปเนี่ย คุณให้ให้คุณสังเกตที่จอด้านล่าง ไอ้จอด้านล่างอ่ะ มันก็จะแสดงข้อความใช่ไหมที่บอกรายละเอียดบางอย่าง รายละเอียดนั้นก็คือนาธานเชียเตอร์จาก scroll แสงมืดสองร้อยห้าสิบแปดใบ คุณได้รับ monster หนึ่งตัว มายากรเชิดหุ่นแสง ไอ้เจ้านี่ก็คือของเล่นที่ผมทำมาให้ชาว Summoner War ได้ใช้กันนะ ที่ชาว Summoner War ที่เข้ามาในไลฟ์ผมอะมันก็คือของเล่นที่เราจะสามารถสุ่มดูได้ว่าเอ่อจากจำนวน scroll แสงมืดเท่านั้นเท่านี้เนี่ย เราจะสามารถหาอะไรได้จากในเกมบ้าง อย่างในเกม Summoner War เนี่ยมันก็จะมี scroll แสงมืดใช่ปะอ่ะ scroll แสงมืด รูปร่างมันจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งกว่าที่เราจะเก็บเศษเก็บ scroll อะไรได้ครบแล้วมาเปิดเพื่อสุ่มหาแสงมืดห้าดาวเนี่ย เปอร์เซ็นต์หามันค่อนข้างยากอะนะ ผมเลยทำลองทำโค้ดเพื่อลองมาทำของเล่นการสุ่มดูว่าเราต้องใช้ scroll กี่ใบถึงจะเปิดได้ตัวนั้นตัวนี้บ้าง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือเป็นตัวที่มันช่วยให้ช่องของผมเนี่ยโตได้ในระยะเวลาหนึ่งเลยแหละ ก็คือมีคนดูชอบเข้ามากดเล่นกันบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะคือไม่มีใครกดเล่นมาเลยเว้ย ผมเลยจะมาแก้ไขไอ้ตรงนี้นี่แหละ ก่อนอื่นนะฮะ ผมก็จะมาดูก่อนว่าในเกม Summoner War เนี่ยมีห้าดาวแสงมืดชื่ออะไรกันบ้าง ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเกมเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ เดี๋ยวซูมเข้าหน่อย อ่า มันก็จะมีชื่อ monster แสงมืดห้าดาวหลายตัวใช่ปะทีนี้ผมก็จะมาแก้ระบบผม ในระบบเบื้องหลังของผมที่ผมทำของเล่นต่างๆ เนี่ย ผมจะอยู่ใน C Sharp ของ Streamer.bot นะฮะ อ่า อยู่ไหนวะ รายละเอียดมันก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ โค้ดมันจะยาวประมาณ หนึ่งร้อยเก้า บรรทัด ผมจะเอาโค้ดตัวนี้ลองมาแก้ไขใหม่ เพื่อดูว่าผมจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ตอนนี้ก็มีคิดคร่าวๆไว้แล้วล่ะ อ่ะ ก่อนอื่น ผมเปิด วี เอส Code เข้ามา แล้วก็เดี๋ยวจะแก้ไขอะไรหน่อย จากโค้ดตรงส่วนนี้นะฮะ คุณจะเห็นได้ว่าเวลามันสุ่มได้แสงมืดห้าดาวเนี่ย มันจะดึงข้อมูลมาจาก text file ที่อยู่ตรงนี้ อ่า มันจะเขียนว่าได้ดีนาธานแลบแล้วก็อะไรต่อมีอะไรใช่ไหม ผมจะลองไปดูหน่อยว่า text file นั้นชื่อว่ามีอะไรยังไงบ้าง ใน text file นั้นก็จะมีข้อมูลที่ประกอบเป็นอย่างนี้นะฮะ เวลาที่มันจะเกิดการสุ่มอะไรบางอย่างเข้ามาเนี่ย มันก็จะเอาสุ่มมาจากรายชื่อตรงนี้นี่แหละ คุณจะเห็นใช่ไหมว่ารายชื่อข้างล่างเนี่ย มันก็เป็นในทำนองเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ สมมติว่ามีผู้ชมกดสุ่ม scroll แสงมืดห้าดาวใช่ไหม รายชื่อที่ปรากฏออกมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะตรงตามกับในโน้ตเทคเลยนะ ใช่ป่าวะ เจ้ามนตาฮาร์ปแล้วก็วงเล็บเป็น dark แล้วก็ห้าดาว ไอ้คำว่าเจ้ามนตาฮาร์ปก็จะอยู่ตรงไหนสักแห่งใน text file นี้นี่แหละ ก่อนอื่นผมจะเปลี่ยนทั้งหมดให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาษาไทย ตอนนี้ผมก็เซตชื่อของ monster ห้าดาวแสงมืดทั้งหมดมาแล้วนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองมาใช้กันสิ เอ โอเค เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ อ่าอ่าเอา เอาแผงควบคุมของผมขึ้นมา โอเค ทีนี้ ซูมเข้าไป เอ่อ ทีนี้ชื่อของ monster ก็จะกลายเป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ จากที่คุณเห็นด้านล่าง คุณเห็นป่ะบนป้ายด้านล่าง เนี่ยไอ้ป้ายด้านล่างตรงนู้นน่ะ ไม่ไม่รู้จะชี้ยังไงเหมือนกัน อ่า โอเค เดี๋ยวลองมาใช้อีกที จาก scroll หกสิบสองใบผมมีโอกาสได้โดมันนะฮะ แต่ว่าถ้ามันมาเป็นชื่ออย่างเงี้ย บางคนก็จะดูไม่ออกใช่ไหมว่ามันคือตัวไหนกันแน่ใช่ไหม อ่ะทีนี้ผมจะ ลองมาแก้โค้ดเพื่อเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะ เพราะว่า ว่าไงดีล่ะ คือมันจะมีของเล่นของเล่นหนึ่งอะที่ผมเคยทำอยู่ มันเป็นโค้ดสุ่ม scroll ประมาณนี้นี่แหละ แล้วมันก็สามารถเพิ่มรูปภาพเข้ามาได้ แต่ที่คุณเห็นอะข้างล่างเนี้ย อันนี้ก็คือการสุ่ม scroll เอ ดับเบิลยู C สองพันยี่สิบสี่ นะ ที่มันจะเป็น scroll กิจกรรมในช่วงที่ผ่านมา ผมลองทำโค้ด อ่า ลองเล่นระบบมันดู ไม่เดี๋ยวลอง จำลองระบบมันมาในแชทอะนะ ไออันนี้คือมันเป็นอันแรกที่ผมลองเพิ่มแชทเข้ามาไง มันก็เลยพอกดสุ่มไปแล้วมันก็จะสุ่มจาก monster ห้าดาวแสงมืดหกตัว มันจะบอกว่าผมต้องเปิด scroll นั่นกี่ใบถึงจะได้ห้าดาวแสงมืด อ่า มันก็บอกว่าสามร้อยยี่สิบเก้าใบใช่ไหมถึงจะได้เจเกอร์ ซึ่งอันนี้มันจะ มันจะ มันจะดูสะดวกกว่านะ เพราะว่ามันมีภาพของ monster เข้ามาด้วย แต่ทีนี้ประเด็นเลยก็คือไอ้ อันใหม่ที่ทำมาเนี่ยมันมันไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าระบบมันค่อนข้างวุ่นวาย การถ้าเป็นระบบเก่าที่เป็นสุ่ม แอล ดี มันยังจะมีคนใช้ซะมากกว่าอีกแต่ว่าช่วงนี้มันก็อย่างที่บอกอะว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้มีภาพอะไรเข้ามา อะอย่าง กดใหม่ เนี่ยอันนี้มันกดสั้นๆดูสะดวกกว่าว่าเออต้องสุ่มกี่ใบถึงจะได้แสงมืดห้าดาวหนึ่งตัวมันก็บอกว่าสุ่มแปดใบได้ห้าดาวแสงมืดได้เสร็จแล้วเอ้ยแมว แมวผมมันวิ่งมันวิ่ง มันวิ่งข้าวถุงขนมไปไว้เดี๋ยวผมไปเลี้ยงแมวแป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึง ก็นั่นแหละคือประเด็น สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ แก้โค้ดอันเนี้ยแก้โค้ดสุ่มสกอร์แสงมืดเนี่ยให้มันเพิ่มรูปภาพเข้ามาได้นะ ซึ่งเดี๋ยวขอเวลาไปแก้แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวมา โอเคนะครับผม ไปแก้ไขอะไรมันจนเรียบร้อยแล้วล่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานได้ไหม อ่าผมจะกดสุ่ม กดสุ่มบะ มันก็จะบอกว่า สกอร์สองจากสกอร์แสงมืดสองร้อยสิบสี่ใบผมจะได้ทาริสแมนนะฮะแล้วก็มีภาพขึ้นมาแล้วใครโทรมาแป๊บนึงนะ โอเคครับผมคุยเสร็จแล้วดูเหมือนว่ามันจะไม่มีปัญหานะฮะ เวลาสุ่มตัวเดียวอย่างนี้ สี่ใบได้เวโรนิก้าจริงเหรอ โชคโชคชะตาทำนายว่าผมจะใช้สี่ใบได้เวโรนิก้าตัวหนึ่งอ่ะลองเปิดแบบหลายใบดูบ้างลองเปิดห้าร้อยใบ มันบอกว่าถ้าผมเปิดห้าร้อยใบผมจะได้ วาเลนทิสเวโรนิก้ามานันนาลูซิเฟอร์นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ทีนี้ โจทย์ก็คือเราอาจจะต้องใช้ให้มันทำงานร่วมกับโค้ดตัวอื่นนะฮะ ถ้าผมทำงานร่วมกับโค้ดตัวอื่นมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ทีนี้มันจะมีอันนี้ก็คือโค้ดสกอร์ เอ ดับเบิลยู C สองพันยี่สิบสี่นะทีนี้เรามาโค้ดแบบ เอ่อสุ่มอย่างอื่นดูบ้างที่มันไม่มีภาพอะไรขึ้นมานะ อ่ะมันก็จะปิดป้ายไปใช่ไหมมันจะปิดภาพไปอันนี้ก็คือ สุ่มการจับใบดำใบแดงไปเกณฑ์ทหารนะครับ เออรู้สึกว่ามันก็ น่าจะโอเคนะ อ่ะทีนี้พอเปลี่ยนมาเปิดสกอร์แสงมืดตรงนี้ไอ้ตรงป้ายแล้วจะกลับมาเป็นปกติดูเหมือนจะเรียบร้อยดีนะฮะ แล้วผมก็ ผมเอาตรงนี้ไปโม้ใน Discord ผมด้วย <laughs> เออผมก็โฆษณากับคนดูไปว่าเออเรามีอัปเดตใหม่นะอย่าลืมมาดูไลฟ์คือวันนี้กันนะครับทุกคนแต่ไม่รู้มีใครเห็นหรือเปล่า แล้วก็ผมก็คุยเรื่องโค้ดกับมัตกิจด้วยผมบอกว่าโค้ดที่ผมทำเนี่ยมัตกิจจะต้องภูมิใจครับและนี่คือ reaction มัตกิจ <laughs> ว่าไงดีล่ะคือ ไอ้ไอ้ของอย่างพวกนี้มันต้องเขียนโค้ดทำไงแล้วผมก็เขียนโค้ดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่หลายๆครั้งผมเลยต้องไปถามมัตกิจว่าอันนี้ถูกหรือเปล่าอันนี้ผิดหรือเปล่า นี่และ reaction มัตกิจต่อโค้ดของผมนะครับในครั้งนี้ เป็นหัวกะโหลกครับ หัวกะโหลกที่ไม่รู้สื่อความหมายยังไง ก็น่าจะจบแค่นี้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็เอาระบบนี้ไปลองไปให้คนดูใช้นะฮะ ถ้าเป็นในทวิตอ่ะจะต้องกดแต้มจะจะกดใช้ด้วยผ่านแต้มช่องใช่ปะเออแต่ถ้าเป็นใน ใน YouTube อ่ะแชท YouTube ก็จะเป็นพิมพ์ แอล ดี กันนะฮะ ซึ่งผมก็จะเขียนรายละเอียดป้ายอะไรบอกคนดูให้เขาเล่นกันนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครสนใจหรือเปล่านะ อืม ผมว่ามันก็ดูสนุกดีนะ มัน ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะเลยก็เพิ่มตัวแสดงป้าย monster มานะว่าได้ตัวอะไร ไม่รู้เขาจะชอบกันหรือเปล่า โอเคครับงั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ผมไปเตรียมตัวขึ้น stream แล้ว